บรรยากาศ มาเบิ่งหมอลำสาวน้อย ริมฝั่งโขง อยู่หนองคายครับ โอ้ เบิ่ง ปูสาดเต็มหมดแล้วครับพื้นที่ หม้องเบิ่งหมอลำก็น้อย น้อยน้อยครับ หน้าเวทีหันมาทางริมน้ำโขง อืม ทางพี่มันก็สุด มันก็เป็นน้ำโขง หม้องนั่งบ่ได้ครับ มีแต่บักยาวไปทางพี้เลย
แจ้งประกาศเด้เนาะ
ยังคือได้มาพูด หม้องเหมาะแท้วะ
มาจะฟังลาวหั่นล่ะ
โอ้มาแต่ฝั่งลาวบ่
แม่นแล้ว
ครับ โอ้ มา มาแต่เมืองครับว่าคือได้มาจองหม้องสถานที่เหมาะสม
จะว่า ก็สวยเพิ่นน่ะมาบ่ยังบ่ทันนี่นะก็ห้าโมงยังบ่ทัน
มา มาแต่สิบโมงหรือว่าเท่าใดไม่โอ้
สิบสองโมง
โอ้
มาแต่ฟังลาวพุ่นแหละมันปวนนี่แหละนี่ได้เท่านี้แหละ
ครับ
เพิ่นก็ญาติบ่อนญาติที่กันอยู่นี่
ครับพี่น้องทางลาว ครับเพิ่นก็เข้ามา
มีแต่พวกลาวบักหลายๆ
ครับ ทางนี้มันก็มักคือกันอุ๋งอิ๋งคือกันบ่
<laughs>
ครับ
บ่ได้ฟังเด้ปีนี้
คือ คือกันบ่หมอลำกับทางลาว
บ่บ่
บ่คือกันแม่นบ่ อันนี้ผมก็บ่ทันได้เคยไปฟังหมอลำทางพู้นจักเที่ยดอก ผมอยู่ อยู่ไกลคือกัน ผมก็อยู่ทางสารคามพู้น
เออ
อยู่ไกลหนองคาย อยู่ไกลพี้อยู่
<laughs> บ่ได้มาฟังอันนี้เทื่อนี่
อันนี้เพิ่นก็ตระเวนไปเรื่อยๆ มื้ออื่น มื้ออื่นนี่ก็สิไป อยู่ อ่า บ้านเชียงอุดร เนี่ย สาวน้อย
เมืองเคียงทางใด
บ้านเชียง
บ้านเคียง
อุดร
เอออุดรขอนแก่น
นี่แหละ ออกจากหนองคายก็เข้าอุดรครับ ครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
อิหยัง
<laughs> ขออนุญาตเด้อ เบิ่งทางด้านหลังก็แม่นน้ำโขงเนาะโอ้ก็แคบๆครับเวทีสถานที่ตั้งเวทีโอ้ยเบิ่งพี่น้องทางลาวเพิ่นก็มาหลายเนาะสปป.ลาวคือเพิ่นมาแต่เช้าเลยว่าซั่นว่าขนาดมาแต่เช้ายังได้บ่มีหม้องสิปูแล้วสาดเต็มแล้วอันนี้ช่วงนี้ก็เวลาก็กำลังห้าโมงสิครึ่งเนาะห้าโมงกำลังสิครึ่งครับเอาเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับเออก็ยังมีทางพี่เนี่ยว่างๆอีกจักหน่อยก็เต็มแล้วครับ อันนี้มันก็ห้าโมงเนาะมาย่างเลาะเก็บเอาบรรยากาศมาให้เบิ่ง